สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปการแก้ไขและลบตัวเลือกของสินค้านะคะ คลิปนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการจะแก้ไขรายละเอียดของตัวเลือกของสินค้า ตัวเลือกย่อย รวมถึงหากต้องการจะลบตัวเลือกสินค้า หรือตัวเลือกย่อยใดๆก็ตามนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการกัน ขั้นตอนแรกก็เช่นเคยค่ะ ให้ทุกท่านเข้าสู่ระบบจัดการร้านค้าของทุกท่านก่อนนะคะ และเมื่อทุกท่านเข้าสู่ระบบจัดการร้านค้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะพบกับหน้าแดชบอร์ด วันนี้เราจะมาแก้ไขตัวเลือกของสินค้ากัน ให้ทุกท่านไปที่เมนูแคตตาล็อก แล้วเลือกเมนูย่อยตัวเลือกของสินค้าค่ะ หลังจากนั้นระบบจะแสดงรายการตัวเลือกของสินค้าที่มีอยู่ทั้งหมดในร้านค้าออนไลน์ของท่านนะคะ ท่านสามารถคลิกแก้ไขที่ท้ายรายการตัวเลือกของสินค้าได้เลย สำหรับการแก้ไขตรงนี้นะคะ จะเป็นการแก้ไขในส่วนของประเภท ชื่อ และชื่อที่ใช้แสดงนะคะ และเมื่อท่านแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสามารถคลิกตัวเลือกการบันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงข้อความบันทึกกลุ่มตัวเลือกเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นการแก้ไขตัวเลือกของสินค้าค่ะ หรือในกรณีที่ท่านใดนะคะ ต้องการแก้ไขตัวเลือกย่อยภายใต้ตัวเลือกสินค้าใดๆก็ตาม คุณจะต้องคลิกนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์ตัวเลือกย่อยท้ายรายการตัวเลือกของสินค้านั้นๆก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแสดงรายการตัวเลือกย่อย ทุกท่านสามารถคลิกแก้ไขท้ายรายการตัวเลือกย่อยที่ท่านต้องการจะแก้ไขได้เลยนะคะซึ่งระบบจะแสดงข้อมูลเดิมเอาไว้ให้ค่ะ ท่านสามารถแก้ไขในพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านคลิกที่คำว่าบันทึกท้ายรายการตัวเลือกย่อยนั้นค่ะ ระบบค่ะจะแสดงข้อความบันทึกตัวเลือกย่อยเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นการแก้ไขตัวเลือกย่อยค่ะ สำหรับการลบตัวเลือกสินค้านะคะ ในกรณีที่ท่านเพิ่งเข้าระบบจัดการร้านค้ามาใหม่ ให้ท่านไปที่เมนูแคตตาล็อก แล้วเลือกเมนูย่อยตัวเลือกของสินค้าค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงรายการตัวเลือกสินค้าที่มีอยู่ทั้งหมดในร้านค้าออนไลน์ของท่านนะคะ สำหรับการลบตัวเลือกสินค้าให้ท่านทำเครื่องหมายหน้ารายการตัวเลือกสินค้าแล้วคลิกลบค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงข้อความเพื่อยืนยันถึงการลบตัวเลือกสินค้านั้น หากท่านต้องการจะลบตัวเลือกสินค้าที่ท่านได้ทำการเลือกเอาไว้ให้ท่านคลิกตกลง แต่ถ้าท่านไม่ต้องการลบรายการตัวเลือกสินค้าที่ท่านได้เลือกเอาไว้ให้คลิกยกเลิกค่ะ หรือในกรณีที่ท่านต้องการลบตัวเลือกย่อยภายใต้ตัวเลือกสินค้าใดๆก็ตามนะคะ ท่านจะต้องไปคลิกที่สัญลักษณ์ตัวเลือกย่อยท้ายรายการตัวเลือกสินค้านั้นๆก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแสดงรายการตัวเลือกย่อยภายใต้ตัวเลือกสินค้านั้นๆนะคะ สำหรับขั้นตอนการลบตัวเลือกย่อยค่ะ ให้ท่านไปคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หน้าตัวเลือกย่อยที่ท่านต้องการทำการลบนั่นเอง ซึ่งในการลบแต่ละครั้งค่ะ ท่านสามารถลบตัวเลือกย่อยได้ทีละหลายๆตัวเลือกนะคะ จากนั้นค่ะให้ท่านไปคลิกที่คำว่าลบได้เลยนะคะ ระบบจะแสดงข้อความเพื่อยืนยันถึงการลบตัวเลือกย่อยนั้น หากท่านต้องการที่จะลบตัวเลือกย่อยที่ท่านได้เลือกเอาไว้นะคะ ให้ท่านคลิกตกลงแต่หากท่านต้องการยกเลิกการลบตัวเลือกย่อยที่ท่านได้ทำการเลือกเอาไว้นะคะ ท่านก็สามารถคลิกยกเลิกได้เลย เพียงเท่านี้เองค่ะ เสร็จสิ้นแล้วสำหรับการแก้ไขและการลบตัวเลือกของสินค้านะคะ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานร้านค้าออนไลน์ อีเมลมาหาเราได้ที่ support@takraonline.com ค่ะ